มันจะปีนขึ้นนี่ปีนขึ้นได้
ใส่ เดี๋ยวดูก่อนว่าใส่ถุงมือได้ไหมถ้าใส่ได้ก็โอเค อ่ะพี่วันใหม่เอาถุงมือนี้ค่ะ ถอดเลยค่ะ ปีนเองนะคะถ้าบาดเจ็บขึ้นมาก็แล้วแต่เลยนะคะ พี่ไอวี่มาช่วยเลี้ยงน้องหมูนะคะ
ตรงได้ไหมหนัง
เบาค่อยๆค่อยๆนะจ๊ะค่อยๆนะจ๊ะ ลองแทงตูดนะ
น้องหมูออกหน่อยจ้า ไม่จะออกเลย เอ้า
อย่าไปเหยียบตรงน้ำค่ะหักค่ะ
ไม่ ไอวี่
ค่อยๆนั่งลงค่ะค่อยๆค่ะ
อืม
ค่อยๆยื่นมือค่ะอย่าไปเล่นอาหารน้องนะคะ
อืม
ติดใจ น้องหมูดมค่ะให้เขาดมไปอย่าไปจับทางนู้นนะคะเพราะว่าเราใส่ถุงมือแค่ข้างเดียวเนาะ ทางนู้นลูกทางนู้นทางนี้เขาไม่ชอบคน
เฮ้ย
หนูก็เล่นกับทางนู้นสิคะหนูอยู่คอกนู้น อ่าใช่
ไม่ ไอวี่
ระวังนะคะ ค่อยๆระวังนะคะ
ที่กลุ่มนั้นนะ ไม่ใช่มาเลย อุ้ย
ค่อยๆจับค่ะจับไม่ได้ต้องต้องค่อยๆ
เจ็บเลย
เดี๋ยวน้องกลัวค่ะ
เอ้ย
พี่วันใหม่กับน้องไอวี่กำลังชวนน้องหมูเล่นนะคะ ค่อยๆจับค่ะ ส่วนส่วนน้องวุ้นเส้นให้กำลังใจ ข้างนอกคอกนะคะ
บุย
อย่าอย่าจับหัวน้องให้จับคางน้องค่ะเกาคางให้น้อง
โอ้ย เอ้า
อ่า
เราเล่นกับน้องฝั่งนี้ดีกว่า
ทางนี้ทางนี้ล่ะคะ
หนูอยากเอาอาหารน้องมันไม่ได้หรอ
น้องมาแล้วเนี่ย
น้องมาแล้วน้องมาหาพี่วันใหม่แล้วน่ะ
น้อง
น้องน้องชอบแย่ตุ๊ดตุ๊ด My pig and children.
มันจะมีตัวใหญ่ที่มันชอบกัดคนนะ ออกกำลังกาย เราต้องค่อยๆยืนขึ้น
ใช่ เราต้องค่อยๆยืนขึ้นค่ะ เดี๋ยวน้องตกใจค่ะ